อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมดีเปโซ่นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ วันนี้จะมาให้ดูเครื่องชง Modify นะครับ เป็นเครื่องชง Modify อัปเกรดใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้หนึ่งก็คือชงได้ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไป Modify มันนะครับ ไม่ไปดัดแปลงมัน มันจะชงได้ต่อเนื่องไม่ได้เพราะว่ามันร้อนเครื่องมันร้อนพอเครื่องมันร้อนปั๊บเนี่ยมันน็อกนะครับมันก็ไม่สามารถจะชงแก้วต่อไปได้นะครับ มันอาจจะชั่วโมงหนึ่งก็ คืออาจจะไม่ใช่ว่าจะชงแก้วต่อไปไม่ได้เลยเสียทีเดียวไม่ใช่ อาจจะชงได้แค่สัก2-3แก้วแล้วก็เครื่องมันน็อกไปนะครับ ก็ประมาณนั้นเองนะแต่พอมัน modify ปั๊บเนี่ยมันทำให้ระบายความร้อน การระบายความร้อนมันทำให้เครื่องสามารถชงได้ต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ ระบายน้ำทิ้งก็คือช่วยในเครื่องของไม่ต้องถอดถาดรองแก้ว เพื่อที่จะเอาไปทิ้งน้ำบ่อยครั้งนะครับ แล้วก็จะมีสาย รับดูดน้ำจากถังนอกให้เพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานชงได้ต่อเนื่องนะครับคือมีความสะดวกสบายใน2ข้อหลังนะครับ แต่ข้อแรกคือสำคัญก็คือว่าระบายความร้อนเพื่อจะให้สามารถชงได้ต่อเนื่องได้นะครับ ทีนี้อีกหนึ่งไอเดียที่อยู่ในชุดนี้ก็คือว่า ด้ามชงนะครับ เป็นด้ามชง54นะครับ เป็น กลึงใหม่นะครับ เป็นการอัปเกรดเพื่อที่จะให้บรรจุกาแฟได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะฮะก็เลย2ไอเดียนะอยู่ตัวนี้ ตัวเนี้ย 5,500 บาทผมขายอยู่ตัวนี้ ด้ามชงเนี่ย750 บาทนะรวมส่ง แต่ถ้าเกิดว่าจัด ทีเดียวกันเนี่ยก็คือตัวนี้จะเป็น700 บาทครับเพราะมันมีค่าส่งก็จะส่งให้ทีเดียวกัน700 บาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้53นะฮะเดี๋ยวมาชั่งดูว่าใช้กาแฟกี่กรัม นะครับ อัลลอฮฺอักบัร เดี๋ยวนะตาชั่งเล็กไปหน่อย <laughs> วางไม่อยู่ วางไม่อยู่โอเค นะครับปรับที่00แล้วนะ ใครมีเครื่อง แต่ว่ามันจะไม่แน่นอนว่า4หรือ5นะที่ผมตั้งไว้นะประมาณ ตัวนี้เบอร์5นะ มันอยู่ที่ว่าเราบดกาแฟระดับไหนเอ้ยคั่วกาแฟไว้ระดับไหนด้วย มีลุ้นนะมีลุ้น ตัวนี้มันหยุดเองนะครับตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เอาละ ต้องมีแหวนช่วยนะครับไม่งั้นมันก็ หกเลอะเทะนะฮะเอานะ โอเคมัน58ไม่ได้นะไอ้มัน53ไม่ได้ต้องใช้51นะเพราะว่าผมไปลดสเปค ขอบมันให้เล็กลงนะครับ นะฮะ ผมไม่ใช้วิธีการอะไรนะใช้เข็มเกลี่ยผมไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะผมใช้วิธีการเคาะเอาแต่ท่านใช้ก็โอเคนะแล้วแต่เลยนะแล้วแต่ชอบเลยนะ นี่ แล้วก็ นี่นะฮะ ใช้แต้มให้3ได้เลยนะครับเพราะว่า54มันหายากนะไม่มีก็มี53ก็ได้แล้วนี่ครับ เอ้าลืม <laughs> ลืมโอ้โห ลืมได้ไงเสร็จเลย ผมลืม เดี๋ยวนะมีกาแฟติดอยู่ โอ้โหลืม เฉยเลยนะฮะ เดี๋ยว เอา ลืมชั่งว่ามันกี่กรัมแม่นี่แหละปกติก็ได้ชั่งไงมันก็เลยติดชินนะฮะเดี๋ยวเพิ่มมา เนี่ยเสียเวลาไปนิดนึง <laughs> มีพลาดนะมีพลาด <laughs> พลาดตอนที่ไม่ชั่งนี่แหละ ปกติฮะว่าไม่ก็ได้ชั่งอ่ะก็เลย มีความเคยชินไป <laughs> ผมก็เห็นหลายท่านก็ชั่งนะผมว่าไม่ติดชินในการชั่งน้ำหนักนะฮะ ทีนี้อาจจะมากกว่าเดิมแล้วแหละ นะฮะ มันอาจจะมากกว่าเดิมนะครับมีเบี้ยวด้วย นิดหน่อยนะเบี้ยวนิดหน่อย เพราะมันไม่ลงไปจุ่มนะฮะ อ้าวหายเลยทีนี้ เสร็จ โอ้โห ดับอีก เอาไงทีนี้เอาไงล่ะทีนี้ เอามา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหักลบตอนนี้เราเคาะออกนะฮะ298.78นะครับเอาละ เดี๋ยวเราจะไปหักลบเอาออกนะครับ 298.78 <laughs> ลืมนะลืม ก็เลยยาวเลยนะ ตัวนี้จะมีพรมน้ำ5 วิด้วยนะ อาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่ากาแฟคั่วเข้มมากแล้วก็มันอาจจะเหนียวหน่อย โอเค มานะ สวย สวยสวยสวย หางหนูหางหนู <laughs> บาร์ขึ้นไปที่เมื่อกี้เกือบแตะไปที่12 บาร์แล้วนะครับ เกือบจะ12 บาร์แตะตอนนี้ก็12 บาร์แตะเข็ม12 บาร์แล้วนะครับตัวนี้เราจะต้องไปหยุดมันนะครับมันจะไม่หยุดเองนะครับมันจะไม่หยุดเอง ยังเป็นหางหนูสวยเลย เดี๋ยวจะรู้ว่ามันกี่กรัม เราต้องหยุดมันเองนะครับมันจะไม่หยุดเองนะฮะเราจะต้องหยุดมัน โอเคนะครับประมาณนี้แหละนี่12 บาร์อยู่เลยยังไปที่12 บาร์อยู่เลยนะครับ มา ไปแล้ว นี่ดู นะครับดูความสวยงาม นี่นะ ดูเครม่าครับดูความหนาของเครม่า ปุ๊บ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 นี่นะฮะ โอเคผ่านนะครับ ทีนี้ปัญหาแล้ว ว่า กี่บาร์เอ้ยกี่กรัม นะฮะเดี๋ยว นี่นะครับ นี่กากมันนะครับเดี๋ยวจะไปเคาะกากออกก่อนแล้วก็จะดูว่ากี่กรัม เอานะครับหลังจากที่เคาะกากออกแล้วนะฮะ ก็มาชั่งกันเมื่อกี้ 298.78 นะครับ เราจะดูว่า ด้ามเปล่าเท่าไหร่เดี๋ยวหักลบกันนะฮะ นี่ทำเพื่อให้ทราบว่ามันจุกาแฟได้กี่กรัมนะครับ ลบนะครับ275ลบ 275.08 เท่ากับ23 กรัม23 กรัม โอ้นะฮะ23 กรัมนะครับ รูปของเมื่อกี้ไม่เป็น <laughs> ตัวนี้ ถ้ากับว่า23 กรัมจุด7ด้วยนะครับเกือบจะ24 กรัมด้วยซ้ำไปนะครับว้าว เกือบ24 กรัม 23.7 กรัมนะฮะตัวเลขนี้เดี๋ยวจะอยู่ใน YouTube นะเดี๋ยวจะส่งไว้ ลงคลิปนี้ไว้ใน YouTube นะก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนี่ยปริมาณน้ำเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะเอาอีกเท่าไหร่แล้วสียังเข้มอยู่เลยนะครับ สียังเข้มอยู่เลยว้าว สุดยอดมากอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่อุดหนุนไอเดียนะครับสั่งได้นะครับตัวนี้ 5,500 บาทนะครับ แล้วก็ด้ามก็จะเป็น700 บาทนะครับแล้วจะมี ตัวอื่นด้วยที่เป็นสามารถที่อัปเกรดได้เพื่อที่จะ ให้มันมีบรรจุกาแฟได้มากยิ่งขึ้นเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ